EP นี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับทุกคน ทุกคนครับอันนี้น่าจะเป็นที่เที่ยว จังหวัดอ่างทองนะครับ นี่บ้านหุ่นเหล็ก
หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม
1 2 3สวัสดีครับทุกคน peanutnnt นะครับ EP นี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับทุกคน อยู่ที่วัดม่วงนะครับ เป็นวัดที่มีพระองค์ใหญ่เนาะEP นี้เปลี่ยนลุคนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือ ฝนแบบ ตกนะ คือรู้สึกว่าช่วงนี้บรรยากาศมันแปลกๆนะทุกคนแต่ว่าก็คือคิดว่าก็ดีนะ คือแดดไม่ร้อนนะครับ มันเย็นนิดหน่อย แต่ก็ สว่างอยู่นะ แต่ว่าแดดไม่มาก นะครับ เดี๋ยวอ่าน ประวัติของ เดี๋ยวอ่านที่มาของจังหวัด อ่างทองให้ทุกคนฟังนะครับทุกคนพอดีว่า search ผ่าน AI เนาะก็ถ้าผิดๆถูกๆก็ขออภัยนะครับ อ่างทองเป็นจังหวัดในภาคกลางเดิมชื่อ วิเศษชัยชาญนะทุกคนก็คือตรงเนี้ยคืออำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ ชื่อเสียงมาจากพื้นที่ลุ่มน้ำอุดมสมบูรณ์ มีชื่อเสียงด้านหัตถกรรมและวัดสำคัญเช่นวัดม่วง วัดม่วงคือตรงนี้ครับทุกคนตรงนี้เนาะ จริงๆมีพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวเดินไปให้ดูเนาะทุกคน แต่ว่าเขาบูรณะเนาะ คือที่มาล่าสุดคือเขาก็ยังบูรณะอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่า เป็นองค์สีทองนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เป็น องค์สีขาวแล้ว นะครับน่าจะทาสีใหม่เนาะ ตรงนี้เป็น รูปปั้นเนาะ สวยมากทุกคน คือผมไม่เคยเข้านะอันนี้ครั้งแรกนะครับ แบบ สว่าง แล้วก็แบบตอนแรกนึกว่าอันเนี้ยเดินต่อไปได้นะทุกคน แต่คือมันสุดแค่นี้นะ เหมือนเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าแบบ กระจกมันแบบ สวยเนาะสวย EP นี้มาแบบวันเดียวนะครับทุกคนตอนนี้ประมาณเกือบบ่าย 2นะครับ <laughs> จริงๆสวยมาก แล้วเราก็ ไหว้พระตรงนี้ได้นะทุกคน ตรงนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเดียวกันกับที่ องค์ใหญ่ๆหรือเปล่าเนาะ นะครับ ทุกคนครับอันนี้น่าจะเป็นที่เที่ยว จังหวัดอ่างทองนะครับ เป็น10สัมผัสศรัทธา เที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง วัดม่วงเนี่ย แล้วเมื่อก่อนพระเขาองค์อย่างนี้นะครับทุกคนแต่ว่า ตอนนี้เป็นองค์สีขาวเนาะ ตอนนี้กำลังจะเดินไป มันเป็นรูปปั้นนะครับทุกคน กำลังจะเดินไปตรงรูปปั้นเนาะ รูปปั้นเป็นอย่างนี้นะครับ อย่า โอ้ เป็นเทวดาเนาะเป็นเทวดา ประจำปีเนาะอันนี้มะเมีย มะแมวอก ระกา จอกุล ทุกคนผมรู้แล้วผมลืมสังเกตนะครับ อันนี้ปีชวดก็เป็นหนูเนาะคือเขาจะขี่ เป็นสัตว์ประจำปีนะครับอันนี้วัวอันนี้ก็เสือ อันนี้กระต่ายปะแล้วก็เอาไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้ พระอย่างนี้ที่เจอที่พัทลุง EP 1เนาะทุกคน เจอที่นี่แล้วเนาะ ตอนนี้เจอ ฉากเปรตนะครับ ผู้สูงมาก แล้วข้างหลังเป็นพระ นะครับ
ได้แก่ พระสมเด็จครูเก่าพร้อมใส่กรอบปฏิทินรุ่นแรก1ชุด หนังสือสวดมนต์1เล่ม และหนังสือ
สูงมากอะทุกคน
1เล่ม
คือ
หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรก
น่ากลัวอยู่เนาะ
ชุดละ100 บาทมาร่วมกันทำบุญใหญ่บูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลกพระพุทธมหานว
ตรงนี้ถ้าเดินมา ประมาณตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นวิวเนาะ ก็สวยมาก แต่ว่าเป็นองค์สีขาวแล้วนะครับทุกคน คือครั้งที่แล้วที่มาใช่ไหมครับคือจะเป็น องค์สีทองเลยนะ แต่อันนี้เป็นสีขาวแล้ว ก็สวยนะ
ทั้งปวงจงรักษาท่าน
อันนี้คือพระ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ทำบาปนะครับ คือใหญ่มาก
ภาเวนะ
มีถึงนู่น แล้วตรงข้างหลังน่าจะมีอีกนะครับ แล้วก็มียาวไปถึงนู่นเลย
เวนะ
ว้าว
ภาพแห่งพระสงฆ์
ทุกคนครับตอนนี้เดินเข้ามาในโดมเนาะ แล้วก็เห็นป้ายเนี้ย เขาบอกว่าอันตรายห้ามเข้า น่าจะทาสีอยู่เนาะ อันน่าจะ ประมาณนี้นะครับ อย่า แสงเข้า อันนี้ก็ตีระฆังได้นะครับ ตีระฆังเนาะ ครั้งที่แล้วอ่ะคือเข้าไปได้เอ้ยคือขึ้นไปได้ ขึ้นไปแล้วก็จะมีแตะมือเนาะ แต่ครั้งนี้เขาทาสีอยู่ ทุกคนครับจะบอกว่าที่นี่สวยมาก นะครับ อยากให้ทุกคนมาเนาะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน
100 บาท มาร่วมกันทำบุญใหญ่บูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก
ทุกคนครับตอนนี้ฝนเริ่มจะหยุดตกแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น รามเกียรติ์นะครับทุกคนตรงนี้เป็น
พุทธมหานวมินทร์
น่าจะเรื่องอะไรสักอย่าง อันนี้ เป็นพระอภัยมณีนะครับอันนี้เป็นเรื่องนางวันทองนะ ครับผม จริงๆตอนนี้วัดม่วงก็เที่ยวได้นะครับแต่ว่าคือช่วงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้เนาะขึ้นไปตรงพระไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาทาสีกันอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวจะไป ที่เที่ยวที่ต่อไปยังไม่รู้ว่าคือที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปครับ ตอนนี้มาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคนที่นี่ชื่อวัดขุนอินทประมูลนะครับ ฝั่งเนี้ยฝั่งข้างหน้าผมเนี่ยเป็นสวนเนาะ น่าจะเป็นสวนดอกไม้นะครับ ส่วนฝั่งเนี้ยเป็น พระนอนนะครับ ผม search ใน Google ใช่ไหมเขาบอกว่า น่าจะ ใหญ่ประมาณ50 เมตรนะครับทุกคน วัดสวยมากเนาะทุกคนวัดสวยมาก ไม่แน่ใจว่าตรงนู้นน่ะคืออะไรเนาะเป็นเหมือนพระราชวังปะ เดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟังนะครับทุกคน วัดขุนอินทประมูลอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง สร้างในสมัยสุโขทัยนะครับทุกคน มีพระพุทธไสยาสน์ยาว 50 เมตร ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทย ชื่อวัดมาจากขุนอินทประมูลผู้บูรณะพระนอนโดยใช้เงินหลวง นี่เรามีแอดขุนอินทประมูลด้วย สวยมาก คล้ายๆกับวัดสักที่ที่อยุธยาเนอะทุกคนก็มีแบบ feel ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่าจำไม่ได้ว่า ชื่อวัดที่อยุธยาชื่ออะไรนะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปอีกรอบ เมื่อกี้ คือตอนนั้นเราอยู่อำเภอวิเศษชัยชาญใช่ไหมครับที่วัดม่วง แต่ว่า ตอนนี้เราขับรถมาหน่อยหนึ่งก็ถึง อำเภอโพธิ์ทองนะครับทุกคน ตรงที่พระเขานอนอยู่เหมือนมีแบบ เป็น มีเขียนเนาะทุกคน เห็นไหมทุกคนแบบมีเขียนนะครับ ตอนนี้ทั้งฝนตก แล้วก็ทั้งแดดออก <laughs> ต้องใส่หมวกเนาะทุกคน แต่ร้อนมาก ดูจากกล้องก็ โอ้ สว่างสุดๆแต่มันมีแบบฟีลเหมือนอยุธยาเนาะทุกคน พวกแบบพวกไม้อะไรพวก อิฐอะไรพวกเนี้ยก็แบบ เก่าๆนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ฝนเริ่มจะมาอีกแล้วนะ คือตอนนี้ฝนมันหยุดตกแล้ว แต่คือตอนนี้ร้อนมาก นะครับ บรรยากาศมันแปลกๆเนาะ ช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ตรง ในส่วนของที่มันเป็นโบสถ์เก่านะครับ
เข้าขับมาเข้าไม่ถึง
มีแมวหนึ่งตัวกำลังมอง <laughs> เจอ เราเข้ามาในโบสถ์เก่าแล้วนะครับ เจอลูกแมวหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ถ่ายจากข้างนอกแล้วเห็นเมื่อกี้คือแม่แมวนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป บ้านหุ่นเหล็กกันต่อนะครับ ไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเป็น เหมือนจะเป็นเหล็กนะแต่จริงๆมันคือช็อกโกแลตนะครับ ว้าว ตอนเนี้ยคือแบบ ฝนตกแบบ เยอะ เดี๋ยวผมพาออกมาทัวร์นะครับ นี่ คือบรรยากาศมันแบบ คือฝนมันตก นี่บ้านหุ่นเหล็ก คือผมว่าที่นี่เหมาะผู้ชายนะทุกคน ถ้าเป็นผู้หญิงน่าจะไม่ชอบเนาะ ตรงนี้เป็น viewpoint แต่ว่าฝนตก ค่อนข้างที่จะเยอะ อย่าเป็นรถ ไอ้เหมือน Transformer ป่ะทุกคน แบบเป็นแบบ คือตรงเนี้ยมันอยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะครับก็อันนี้เป็นที่สุดท้ายเนาะที่อยู่ในแผนเที่ยวอ่างทองผมนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากทัวร์ที่นี่เสร็จเนาะก็จะกลับกรุงเทพนะครับ คือจริงๆอ่างทองอ่ะคือตอนแรกนึกว่าจะมาแล้วแบบไม่มีที่เที่ยวเนาะ แต่ก็คือมันก็มีที่เที่ยวนะครับแต่ว่าก็น้อยนิดนึงนะ ถือว่าที่เที่ยวไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมว่านครสวรรค์น่าจะเยอะกว่าเนาะ นครสวรรค์กับสุพรรณบุรีอะทุกคน แล้วก็สิงห์บุรีคือมันจะอยู่ติดๆกัน4จังหวัดนี้เนาะ ผมว่าสิงห์บุรีก็น่าจะประมาณ อ่างทองนี่แหละครับทุกคน อันนี้เป็น Predator หรือว่า Alien อะ Predator ปะ <laughs> อันนี้เป็น รถไฟ คือที่ผมซื้อเจ้าไอ้โกโปรตัวนี้มาใช่ไหมครับเพราะว่ามันกันน้ำนะ เนี่ยเหมาะกับการแบบถ่ายหน้าฝนใช่ไหมครับ คือรู้สึกว่า ปีนี้คือหน้าร้อนแทบไม่ได้แตะเลยอะ คือหน้าร้อนแบบ คือก่อนที่ผมจะไปใต้ใช่ไหมทุกคนคือแบบ มันก็คือไม่ค่อยร้อนเนาะก็คือก่อนไปใต้อะฝนมันตกนิดหน่อยแหละ แล้วพอไปใต้อะก็คือ ร้อนนิดนึง แต่ว่าที่นี่ก็ตก คือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีหน้าร้อนนะครับปีนี้นะ คือส่วนมากจะเป็นหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝน ปีนี้หน้าฝนน่าจะนานอยู่ทุกคน อันนี้เป็นม้าเหล็ก อันนี้ยีราฟอันนี้ช้าง อันนี้เป็น มาเวลวะ อันนี้ Star Wars ใช่ อันนี้คือเขากำลัง ทำเหล็กนะครับทุกคน อันนี้ชักกี้ เข้ามาอยู่ตรงที่ร่มแล้วนะ คือที่เหมาะกับผู้ชายจริงๆ ถ้าเป็นผู้หญิงมาน่าจะไม่ชอบ อันนี้ไม่ใช่เหล็กนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้ก็ไอรอนแมน บ้านหุ่นเหล็ก ว้าว 56 กิโลเมตร ฝนตกครับ ชุ่มฉ่ำแล้วตอนนี้ นี่ครับ กัปตันอเมริกา มีนกหลบฝนอยู่ข้างบนนะ คือจริงๆที่นี่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะทุกคนแต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบ พวกหุ่นยนต์อะไรพวกนี้จริงๆผมแนะนำที่นี่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ เฉยๆนะเฉยๆรู้สึกว่าเฉยๆอันนี้เป็น หมา อันนี้ก็เป็นที่เดิม ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้เป็นไอรอนแมน อันนี้น่าจะเอเลี่ยน เป็นไอรอนแมนแบบทุกยุคเนาะ คือเคยดูอยู่หน่อยหนึ่ง เจ๋งมากเจ๋งมาก อันนี้เป็นพระจันทร์ ครับผมทุกคน EP นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆคืออ่างทองอ่ะมันก็ที่เที่ยวเยอะแหละทุกคนคือไม่ได้แบบ มีแค่ที่ผมไปเที่ยววันนี้เนาะคือ อ่างทองอ่ะคือมันก็ ไม่ได้ที่เที่ยวเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าน่าสนใจนะน่าสนใจนะที่เนี้ยสำหรับผู้ชายนะครับ ส่วนวัดที่ไปมาอีก2วัดวัดม่วงกับวัด ขุนอินทประมูลนะครับ ก็คือน่าสนใจมากนะครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันจังหวัดต่อไปนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ไปจังหวัดไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนะครับ งั้นวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย